อ่าก็สั่งมาสั่งมาสั่งมา
แต่แต่เขมรเขาก็ยึดยึด
ก็สั่งมาแล้วกันรัฐบาลสั่งมาผมจะเข้าตีให้
คือเราพร้อมทำทุกอย่างแต่ขอให้รัฐบาลสั่งใช่ไหม
ก็รัฐบาลเขาสั่งได้หรือไม่ได้ก็เป็นไปไปดูที่ว่าเราอยู่ในภาคีอนุสัญญาอะไรใครเขาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมรู้ทุกคนก็ใจร้อนทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างที่ต้องการนะนะ นี่วันนี้ผมผมว่าผมคิดว่าพวกผมก็ไม่ต่างกับพวกท่านน่ะ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่ท่านว่าเขาทำไม่ทำอ่ะเขาก็ไม่ต่างกับพวกท่านอ่ะก็อยากทำให้มันเรียบร้อยอ่ะนะ แต่ถามว่าอืม วันนี้เราต้องต้องดูต้องดูให้ดีนะครับว่าการทำอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย มันจะทำให้การแก้ปัญหามันยากขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่นะ ไม่ยากหรอกครับลบกันนะไม่ยากผมผมยืนยันได้ว่าถ้าสั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ผมก็ยึดผมก็ต้องยึดให้ได้นะ
ผมมองว่ารัฐบาลอ่อนข้อมากเกินไปหรือเปล่าคะ
อ่อนข้อเรื่องอะไรเขาไม่ได้อ่อนมั้ง เขาว่าตามกติผมบอกไงอธิบายไปดูคำว่ากติกาว่า สัญญา